สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับบทเรียนการทำสื่อวิดีโอแบบมืออาชีพ ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนที่ สาม เกี่ยวกับการวางโครงเรื่องของสคริปต์ยังไงติดตามได้เลยครับ เรามาทบทวนกับบทเรียนที่ หนึ่ง คือการเรียนรู้เส้น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และบทเรียนที่ สอง ก็คือการถ่ายภาพ และสำหรับบทเรียนนี้ที่เราจะเรียนกันต่อไปนี้ก็คือการวางโครงเรื่องสคริปต์ก็เหมาะสำหรับมือเริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับที่ระดับเทพแล้วก็คงไม่จำเป็น การวางโครงเรื่องบทหรือสคริปต์ เอาแบบวิธีง่ายๆ สไตล์ผมเองนะครับ หนึ่ง เข้าแล้วอย่าออก สอง ไปแล้วอย่ากลับ สาม แยกทุกอย่างเป็นก้อน สี่ จะกล่าวถึงส่วนอื่นต้องมีตัวเชื่อม และ ห้า เวลาเป็นตัวกำหนดโครงเรื่องทั้งหมด เรามาเริ่มต้นเรียนรู้พร้อมกันได้เลยนะครับ
อาจจะไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวยังไงเรามาดูตัวอย่างกัน จากตัวอย่างนี้ผมขอใช้สวนสัตว์ดุสิตเป็นตัวอย่างเพราะทุกคนจะเข้าใจและเคยเห็น แต่อาจจะเป็นสวนสัตว์อื่นก็ได้ เริ่มต้นเนี่ยเราจะกล่าวถึงภาพโดยรวมของสวนสัตว์ก่อน ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ อยู่ตรงไหน มีสัตว์กี่ประเภท มีสวนสาธารณะอยู่ตรงไหน มีร้านอาหารอยู่ตรงไหน เป็นฟาสต์ฟู้ด โดยรวมต่างๆเพื่อให้คนเข้าใจว่าเรากำลังจะนำไปเจออะไร ทีนี้เรามาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการเรียน ข้อที่หนึ่ง เข้าแล้วอย่าออก หมายความว่า ก่อนที่เราจะเข้าไปในสวนสัตว์ เราคิดดูก่อนว่าถ้าเราเข้าไปแล้ว เราไม่สามารถออกมาได้ เราจะอธิบายด้านนอก อธิบายไปได้ คนที่จะมาเที่ยวสวนสัตว์นี้ ประตูที่จะเข้าไปดูสัตว์ประเภทนี้ สามารถเข้าได้ประตูที่หนึ่ง ประตูที่หนึ่ง มีจุดสังเกตอะไร รถไฟฟ้า รถบนดิน ใต้ดินสามารถมาถึงไหม นั่งแท็กซี่มาได้ไหม นั่งรถเมล์สายอะไร เราอธิบายด้านนอกได้ แต่เมื่อเข้าไปแล้ว ไม่สามารถที่จะย้อนกลับออกมาอธิบายด้านนอกได้ ข้อที่สอง ไปแล้วอย่ากลับ หมายความว่าเมื่อเราซื้อบัตร เข้าไปแล้วก็จะมีทางแยกซ้ายและขวา ตัดสินใจให้ดีว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา เมื่อไปแล้วห้ามย้อนกลับมาพูดทางซ้าย วิธีเดียวที่จะทำได้คือไปทางขวาเดินไปเรื่อยๆ คุณต้องนำเสนอไปเรื่อยๆ จนถึงมาจบจุดสุดท้ายทางซ้าย ข้อที่สาม แยกทุกอย่างเป็นก้อนๆ หมายความว่าเราสามารถที่จะแยกแต่ละส่วนแต่ละ part ของเขาดิน ออกมาเป็นก้อนๆแยกกัน เช่น ฮิปโปโป กวาง ออฟฟิศสวนสาธารณะ สวนสนุก หรือเกาะนก หรือต้นไม้ ข้อที่สี่ สิ่งนั้นมีความสัมพันธ์กัน หมายความว่าเราจะกล่าวถึงแต่ละก้อนแต่ละรายละเอียดได้ก็ต่อเมื่อต้องมีตัวเชื่อม เช่น นกตัวนี้กับต้นไม้ตัวนี้ เชื่อมกันโดยที่ว่านกตัวนี้ชอบ ไปทำรังบนต้นไม้ชนิดนี้ หรือต้นไม้ชนิดนี้ เป็นอาหารให้กับกวางชนิดนี้ ทุกอย่างจะต้องมีตัวเชื่อมกัน ไม่สามารถที่จะกล่าวลอยๆได้ ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างของการวางโครงเรื่องบท สมมุติมีพ่อแม่ลูกชายหญิงเที่ยวสวนสัตว์ ก็คือครอบครัวนี้มีลูกชายกับลูกหญิง ทีนี้เริ่มต้นอย่างที่บอก เราพูดถึงส่วนรวมของสวนสัตว์จะมีหรือไม่มีก็ได้อย่างที่บอก ต่อมาเรากล่าวถึงรายละเอียด ของสวนสัตว์ด้านนอกก่อนที่จะเข้ามาด้านใน ก็พูดถึงว่าข้อที่หนึ่งเข้าแล้วอย่าออก เราจะกล่าวถึงเรื่องพื้นที่ สิ่งที่สังเกตได้ด้านนอก ประตูมีกี่ประตู รถเมล์ต่างๆ เมื่อเข้าไปแล้ว สิ่งที่เราจะต้องต่อไปข้อสองคือไปแล้วอย่ากลับ จะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาเอาให้แน่นอน เพื่อให้มันหลูปกลับมา จากตัวอย่างคุณพ่อพาลูกชายเดินไปทางขวา รายละเอียดมีอะไรบ้าง มียีราฟ มีช้าง มีเสือ มีกระทิง มีแรด ทุกอย่างแบ่งเป็นก้อนๆ เมื่อเดินกลับมาปั๊บก็จะมาเจอทางซ้าย หรือคุณแม่เดินไปทางซ้าย พาลูกสาวไปทางซ้าย ก็จะมีรายละเอียดเช่น นก ลิง ฮิปโป เต่ายักษ์ และจระเข้ แต่ละส่วนไม่สามารถที่จะเจอกันได้ ยกเว้นเรามีตัวเชื่อม เช่น คุณพ่อโทรคุยกับคุณแม่ ตอนนี้คุณแม่อยู่ไหน คุณแม่บอกคุณแม่อยู่สวนนก อ่ะคุณพ่ออยู่ยีราฟ ยีราฟมันเป็นอย่างนี้ คุณแม่ก็บอกคุณแม่มีนก นกดีกว่ายีราฟยังไง จะพูดเชื่อมระหว่างสองได้ก็ต่อเมื่อมีตัวเชื่อม หรือ อีกลักษณะก็คือคุณพ่อโทรหาเพื่อน หรือคุณแม่ เจอเพื่อนที่เดินอยู่ในสวนสัตว์ด้วยกัน ก็สามารถจะอธิบายได้ว่าจระเข้เป็นยังไง แรดเป็นยังไงต่างๆ ในส่วนที่เราเจอ หรือจบสุดท้ายเดินมาเจอกัน รับประทานอาหารร่วมกัน เที่ยวสวนสนุกด้วยกัน หรือเดินไปเที่ยวในส่วนอื่นๆ สรุปสุดท้ายการวางโครงเรื่องบทที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งเข้าแล้วอย่าออก ข้อที่สองไปแล้วอย่ากลับ ข้อที่สามแยกทุกอย่างเป็นก้อน ข้อที่สี่จะกล่าวถึงส่วนอื่นต้องมีตัวเชื่อม และสำหรับตัวอย่างโครงเรื่องที่มีปัญหา นั่นก็คือตรงกันข้ามกับโครงเรื่องที่ถูกต้องทุกอย่าง เช่น เข้าแล้วออกมาแล้วเข้าไปอีก ไปแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับไปอีก หรือรวมทุกอย่างสลับไปสลับมา โดยไม่มีตัวเชื่อม คนดูก็จะเริ่มงง เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างโครงเรื่องที่มีปัญหา อันนี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาให้ผิดพลาดเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆได้ดู เริ่มต้นเขาจะกล่าวถึงลักษณะเมืองทราวดี มีคูน้ำด้วยกันสองแบบ คือถ้าเมืองขนาดใหญ่ก็จะมีคูน้ำแบบสองชั้น แล้วถ้าเมืองขนาดเล็กก็จะมีคูน้ำขนาดเล็กก็คือเป็นคูน้ำธรรมดา ไม่มีกำแพงสองชั้นเหมือนเมืองขนาดใหญ่ แล้วเมื่อเราอ่านประโยคต่อไป การสร้างเมืองคำนึงถึงระบบชลประทานเป็นสำคัญ ทำให้น้ำเต็มในทุก คูเมืองทุกฤดูกาล น้ำจึงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ จะเห็นว่า บทเนี้ยมันคือบททั่วไป นั่นคือลักษณะของการเข้าและออก ไปแล้วก็ยังกลับ หรือเราอาจจะแก้โดยวิธีการนำ sequence ตรงนี้ขึ้นไปอยู่ด้านหน้าด้านบน เหมือนกับการแนะนำทั่วๆไป หรือเรามาลองดูตัวอย่างสอง เขาจะอธิบายถึงการสร้างศาสนสถาน เช่นโบสถ์วิหารตั้งแต่สมัยโบราณวิทธารวดี สมัยสุโขทัย มาอยุธยา และมาสมัยรัตนโกสินทร์ พอมาดูภาพต่อไป จวบจนปัจจุบัน ความสำคัญธรวดีจะเห็นว่าเขาออกไปอีกไปในยุคธรวดี เพราะฉะนั้น ลักษณะแบบนี้เราจะเห็นเข้าและออกไปแล้วกลับอยู่บ่อยๆ เราสามารถแก้ได้โดย อาจจะโยงจากสมัยรัตนโกสินทร์เข้าคำพูดเลยว่าดังสร้อยนาเมืองหลวงของกรุงศรีอยุธยาที่ใช้นามธรวดีมาต่อเติมเป็นปรากฏการณ์กรุงเทพมหานครได้เลย เรามาสรุปกันอีกครั้งกับการวางโครงเรื่องบทที่ถูกต้อง หนึ่ง เข้าแล้วอย่าออก สอง ไปแล้วอย่ากลับ สาม แยกทุกอย่างเป็นก้อน สี่ จะกล่าวถึงส่วนอื่นๆต้องมีตัวเชื่อม สำหรับโครงเรื่องที่มีปัญหาก็จะตรงกันข้ามทุกอย่าง เช่น ข้อที่หนึ่ง เข้าแล้วออก ออกแล้วเข้า ข้อที่สอง ไปแล้วก็กลับ กลับแล้วก็เข้าไปอีก ข้อที่สาม รวมทุกอย่างสลับไปมา โดยไม่มีตัวเชื่อมใดๆ เชื่อมกัน อย่าลืมนะครับ บทเรียนที่สามจบไปแล้วการวางโครงเรื่องสคริปต์ พบกับบทเรียนครั้งที่สี่ครั้งหน้า การวางโครงเรื่องถ่ายทำจะมีอะไรบ้างก็อยากให้ติดตามครับ มีประโยชน์แน่นอนครับ สวัสดีครับ